โรงเรียนบ้านบัวตะเคียน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา บุรีรัมย์เขต 3 ตั้งอยู่หมู่ 10 ถนนตะโกละหันทราย ตำบลตาเป็ก อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ ได้ดำเนินการก่อสร้าง เมื่อวันที่ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2519 สร้างแล้วเสร็จ และเปิดสอนครั้งแรก เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2519
บุรีรัมย์งามล้ำสมใจ
ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านบัวตะเคียน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 112 คน มีนักเรียนชาย 62 คน และนักเรียนหญิง 50 คน มีครูผู้สอน 8 คน นักการภารโรง 1 คน โดยมีนายประเสริฐมากนาคา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน
สาดส่องสิบช่องประตู
วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านบัวตะเคียน บริหารจัดการศึกษาตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 มุ่งพัฒนาผู้เรียนทุกคน ให้เป็นมนุษย์ที่มีความสมดุลทั้งด้านร่างกาย ความรู้ คุณธรรม มีจิตสำนึกในความเป็นพลเมืองไทย และพลโลก ยึดมั่นในการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความรู้และทักษะพื้นฐาน รวมทั้งเจตคติที่จำเป็นต่อการศึกษา การประกอบอาชีพ และการศึกษาตลอดชีวิต โดยมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ บนพื้นฐานการอ่านออกเขียนได้ คิดวิเคราะห์เป็น โดยยึดหลักว่าผู้เรียนทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้เต็มตามศักยภาพ ปฏิบัติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ใช้เทคโนโลยีสู่ความเป็นสากล
จะมีสุขล้ำเมื่อยาม
พันธกิจ 1. จัดการศึกษาในระดับประถมศึกษาให้ผู้เรียนทุกคนได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ มีคุณลักษณะตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. จัดการบริหารและจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ โดยส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วม
มองฟ้า บนภูผา
อัตลักษณ์ของโรงเรียน เรียนดี มีวินัย ตั้งใจทำงาน เอกลักษณ์ของโรงเรียน อนุรักษ์ผ้าไทย
มีชื่อนานมา
คำขวัญของโรงเรียน การศึกษาดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม นำชุมชน คติพจน์ของโรงเรียน วิริเยนะ ทุกขมัจเจติ คนล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร สีประจำโรงเรียน เขียว เหลือง เขียวหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ เหลืองหมายถึงมีคุณธรรม รักความสงบ การบริหารโรงเรียน โรงเรียนบ้านบัวตะเคียน จัดการศึกษามีคุณภาพ ได้มาตรฐาน โดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย บนพื้นฐานของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ได้กำหนดโครงสร้างการบริหารงาน เป็น 4 ฝ่าย ตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2542 ดังนี้ 1. งานวิชาการ 2. งานการเงินและงบประมาณ 3. งานบุคลากร 4. งานบริหารทั่วไป ยุทธศาสตร์ของโรงเรียนบ้านบัวตะเคียน ด้านผู้เรียนและคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนมีหลักสูตรที่เหมาะสมกับผู้เรียนและท้องถิ่น พัฒนาตามการเปลี่ยนแปลงและความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาการต่างๆ สอดคล้องกับการศึกษาของชาติ และมีกระบวนการพัฒนาหลักสูตร และเนื้อหาสาระการเรียนรู้ โดยผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน การวัดผล และประเมินผล ให้สอดคล้องกับมาตรฐาน และตัวชี้วัดของหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะในการคิด วิเคราะห์ สังเคราะห์ ตัดสินใจ และแก้ไขปัญหาได้อย่างเหมาะสม ส่งเสริมผู้เรียนให้มีวินัย มีความรับผิดชอบ ประพฤติปฏิบัติตนตามหลักธรรมเบื้องต้นของศาสนา และมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา โดยโรงเรียนได้จัดทำโครงการวิถีพุทธ มีการอบรมเข้าค่ายปฏิบัติธรรมเป็นประจำทุกปี นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้นักเรียน รู้จักยิ้ม ไหว้ ทักทาย และฝึกพูดคำว่า สวัสดี ขอบคุณ ขอโทษ ให้ติดเป็นนิสัย ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีสุขภาพและบุคลิกภาพที่ดี โดยโรงเรียนมีกิจกรรมให้นักเรียน กระโดดเชือก และเต้นแอโรบิกทุกคน ส่งเสริมให้ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรม ศิลปะ ดนตรี และกีฬา ด้วยความชื่นชมและเต็มใจ จัดโครงการส่งเสริมผู้เรียนให้ประหยัดพลังงาน รักษาธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้เห็นคุณค่า และภาคภูมิใจในขนบธรรมเนียมประเพณีไทย วัฒนธรรม ภูมิปัญญาไทย และภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยนำนักเรียนร่วมงานประเพณีวันสำคัญทางศาสนาอยู่เสมอ และส่งเสริมให้นักเรียนแต่งกายอนุรักษ์ผ้าไทย เทิดไท้ราชินี ในทุกวันศุกร์ ด้านครูและบุคลากร ได้ส่งเสริมและพัฒนาบุคลากร ตามมาตรฐานและจรรยาบรรณวิชาชีพ พัฒนาบุคลากรในการใช้เทคโนโลยีในการทำงานและการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรในการอบรมสัมมนาวิชาการ เพื่อเพิ่มพูนความรู้อย่างสม่ำเสมอ ด้านผู้บริหารและการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านบัวตะเคียน มีผู้บริหารที่มีความรู้ความสามารถ มีวิสัยทัศน์ มีความเป็นประชาธิปไตย ยึดหลักการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม มีคุณธรรม จริยธรรม เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นที่ยอมรับของผู้เกี่ยวข้อง ทั้งในและนอกสถานศึกษา โรงเรียนพัฒนาระบบการบริหารจัดการศึกษาที่เป็นระบบ โปร่งใส และตรวจสอบได้ ส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับระบบบริหารจัดการศึกษา และภาระงานที่รับผิดชอบ จัดและส่งเสริมสนับสนุนให้ใช้แหล่งเรียนรู้ในชุมชน และภูมิปัญญาท้องถิ่นในการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมและพัฒนาบุคลากร และพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ความสามารถในการใช้เทคโนโลยีและสารสนเทศ ส่งเสริมและสนับสนุนการมีส่วนร่วมและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีของผู้ปกครอง ชุมชน ในการพัฒนาการศึกษา ผลงานดีเด่นของโรงเรียน โรงเรียนบ้านบัวตะเคียน ชนะเลิศ และเป็นตัวแทนอำเภอเฉลิมพระเกียรติ เข้าร่วมแข่งขัน การแข่งขันแอโรบิก To be Number One Teen Dancer Sign 2011 และในปีการศึกษา 2554 ผลการประกวดการแข่งขัน โครงการพัฒนาศักยภาพเยาวชน สู่ความเป็นเลิศ จังหวัดบุรีรัมย์ โรงเรียนบ้านบัวตะเคียน ชนะเลิศการประกวด และเป็นตัวแทนของกลุ่มโรงเรียน เข้าแข่งขันในระดับเขตพื้นที่การศึกษา และได้รับรางวัลดังนี้ 1. การแข่งขันอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 2. การแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 3. เพลงคุณธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 4. แอโรบิก ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 5. เดาะบอล ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ชาย โรงเรียนบ้านบัวตะเคียน มุ่งมั่นพัฒนาการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้นักเรียนเป็นคนเก่ง คนดี และใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข